ลาบลาบ
แล้วมันติดไว้ไหนมากันเดียว
เฮ้ย
ติดเลย
บรรยากาศดูก็
ท่านดูหน้าสด
คนได้ หรือพริกกับปลา
<laughs> งั้นถ้าจานพริกมัน นี่ลาบปลาเชียงรายครับลาบปลาเชียงราย เนี่ยลาบปลาเจียงไฮ้ มันเหมือนลาบปลาน่าน
ปลานานมันใส่น้ำเนาะ
เออลาบปลาน่านแต่ลาบมันก็ลำคนละแบบครับ ลาบปลาน่านก็ลำไม่แบบ
ด้วย อือ ปลาตัว ปลาตัวนี้ขนาด
ห้าโลปลาย
นี่ห้าลไปไหม
สามร้อยอ่ะ
สามร้อยครับ
สองสามร้อยนะ
ได้ครับ เดี๋ยว
คนเหนียวตึกๆเนาะ ปลาเหนียวเนี่ย
ผู้หลวงก้นกันไหน
เติมเกียร์ไปหน่อยครับ
อ่า
เองเนาะฝ่ายตั้งเรื่องต้นเรื่องที่เติมเดี๋ยว
น้อยครับ
ทำมาแล้ว
อย่างพี่ครับใส่พริกหน่อยครับ
เผ็ดน้อยเนาะ
นะครับเหนียวนึกๆครับพี่น้อง
คนละสูตรกับลาบน่านครับ
ครับ
นี่หอมเขียวครับนี่
ของเขามี
หอมขาวมีครับ
มีนะครับ อืมคือ ใส่มีหลายๆมากเลย
ครับ
เหมือนรับใกล้ได้แล้วเนาะ ขันนี้ก็นั่นแหละ มะมะ สุดท้ายครับซอยต้นหอมผักชีใส่
สวยหน่อยมันผ่าเนาะ
มะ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  นี่ต้มออมครับนี่ ครับเรียบร้อยครับพี่น้อง
ครับต้มต้มครับไข่ต้ม
นี่เออใครมันด้วย มะมะ
จะที่ร้อยเอา
ใส่จานเลยครับ
โอ้
เดี๋ยวเขาจะเอามีเก็ต ปลาใส่ เออคือ นี่สูตรปลองการนะครับเด้อ
โบไปแล้วนะ
โอ้ยังคือ มากินข้าวด้วยกันนะครับเด้อเด้อเหมาะนะครับลาบปลามีครับผม
เอ็ม
เออ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ